นักเรียนมีอะไรจะถามอาจารย์ไหมคะ
ก็ถ้าผมอยากเป็นเจ้านายตัวเอง ไม่อยากเป็นลูกน้องใคร เป็นเจ้าของธุรกิจว่างๆก็นั่งเทรดหุ้น ปล่อยให้เงินทำงาน เงินไหลเข้ากระเป๋าแบบจินโดจุนในซีรีส์อะครับ
สาขาบริหารธุรกิจเหมาะกับน้องที่สุดแล้วล่ะ ทุกคนสามารถมีธุรกิจเป็นของตัวเอง หรือสามารถต่อยอดธุรกิจของครอบครัวได้ สร้างประสบการณ์ทำธุรกิจจริง มีรายได้ระหว่างเรียน นอกจากนี้น้องๆ ยังได้เรียนรู้เรื่องการเงินและการลงทุน เพิ่มทักษะการวางแผนการเงินแบบรอบด้าน เข้าใจทิศทางการลงทุนอย่างครบวงจร feel พระเอกเจ้าของธุรกิจในซีรีส์เกาหลี เริ่มได้ที่สาขาบริหารธุรกิจค่ะ You dream it, you own it.